จงอย่าปล่อยให้คำพูดของคนที่ไร้ความสามารถ มาทำลายจุดยืน และความสามารถในตัวของคุณ ฝันเกี่ยวกับกล่องของขวัญ หรือของขวัญทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันว่า ได้เห็นกล่องของขวัญ ทำนายฝันได้ว่า หากจะขยับขยายธุรกิจ หรือทำการลงทุนในช่วงนี้ จะมีผลตอบแทนที่คุ้มค่า แต่ในเรื่องของการทำงานนั้น ให้มีสติในคำพูดของตัวคุณเอง เพราะคำพูดของคุณมีโอกาสที่จะขัดแย้งกับหัวหน้างานได้โดยง่าย หากผู้ใดฝันว่ามีคนนำกล่องของขวัญมาให้ ทำนายฝันได้ว่า ระวังจะเกิดอุบัติเหตุกับบุคคลในครอบครัว จะมีปัญหาเกิดขึ้นภายในหน่วยงานที่คุณได้ปฏิบัติอยู่ จนทำให้คุณไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ภายในระยะนี้ สำหรับคนที่อยากจะคืนดีกับคู่รักในช่วงนี้นั้น คงจะต้องรออีกนาน โอกาสถึงจะเปิดให้คุณได้รีเทิร์นในความรัก หากผู้ใดฝันว่าได้ห่อของขวัญ ทำนายฝันได้ว่า ผู้ฝันจะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยอยู่ก่อนแล้ว จะปราศจากศัตรูคิดปองร้าย ชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุข มีโอกาสได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยงโชค ทางด้านการงาน ขอให้ตั้งใจสร้างผลงานให้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะความสามารถของคุณกำลังถูกจับตามอง หากผู้ที่ประกอบอาชีพการค้าขาย จะมีโอกาสที่ทำกำไรจากการค้าขายได้มากขึ้นกว่าเดิม หลังจากนี้ ทางด้านการเงิน มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทในการปลดล็อกทางเรื่องการเงินที่ฝืดเคืองมานาน ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเกี่ยวกับของขวัญ หรือเห็นกล่องของขวัญ ตัวเลขที่ได้คือ เจ็ด ห้า สี่ หรือ เก้า อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ